เจ้าสบายดีพี่น้องป้องปลายมัดทุกคู่ทุกคนพบกันเส้นเก่าเส้นเคยกับส่งครอบครัวเมสีวิลพรหาแต่สิ่งดีๆอีกของประเพณีลาวมาฝังมาตอนเส้นเก่าเส้นเคยหรือว่าเกี๊ยมเรื่องสิไปแห่บุญพระเวศบุญกระถิ่น เรือบ,บุญผับป่าเรือบ,บุญสินกินท่านต่างๆเนาะหลายคนอาจจะเคยผับเรือว่าพนใด้บกโบผับเป็นกลับมาเห็นผับนํากันเลยอยู่ในหันเงินก็นจะมีใบพันธุใบหาพันธุ์การผับก็จ,จะคือกันเนาะมาเบิ่งวิธีผับนํากันเลยคนวันนี้เขาจะมาผับอันนี้งนเด้อ เขาจะพับเคิงก่อนนะนะ่ะไ้แคบขาวนี่นะให้มันกลายมาหน่อยหนึ่งเด้อกานพับเนะี่ยมันพับไขวกันเลยนะอ่าเต็งไขวกัน ก็จะเป็นแบบสีนะกะับคับเรื่องนี้เข้ามาเลยนี่ก็ะับไขว่เข้ามาเลยหมายควา,คว,าว่าไข่กันคัดกันนี่มันจะเป็นหูแบบสิกรคพืค่งเขา เ้าเอาใน,นก็สอดกันด้วยสอดในหูนี่แหละสอดข้อตองนี้มาบึงอันนั้นพับใบสองพันตัวนี้ใบสองพันพับพับเก่าอน,นี่แหละ ไปสองพันในพอดีเลยนะจะลื่นกัน,ลนเลนะื่นนเพราะว่าเป็นยังเไาจึงพลับกลายไปยนะอะไรนึงเพราะว่ามันมันใบเงินนั่นนะหัวหน้ายาวแล้วก็เต,ต็งเต็งตรงนี้เป็นหกอาใจเป็นหลักเด้อแล้วก็เอาเบื้องนี้ติงเข้ามาคือเก่า,าตามันก็จะเป็นแบบนี้ สามเจเขาเลยตรงนี้คือการเตงเขามาเลยดแบบนี้วะนะเขาก็จะทับขมาในนี้สอดข่านี้ มันพับนนก,กันดอกแกลียวคนเอาอวน,น,นมันคำดอกเงินดอกคำเกลงมันครับใบใบหาพันเอาเครื่องคือเก่าเลยส่วนเมน็ดกายออกไปบนแคบขาวในหนึ่งกระไรกายไปในหนึ่งกระไรนี่ฮะมันมันกายกายจากติดกลางเลยนะเกลงนี้คือกนะันเป็นใบใบหาพันมันจะยาวกว่าในหนึ่ง ครับอีกตัวนี้ก็ครับจะมาจุนกระสอดกันคือปล้าแล้ว บางอีกใบหนึ่งด้วยสำหรับเงินเนี่ยเขาจะเอ,ออกนอกเขากำนังทำนี่นี่เถิงทตะเกาแขบขราวๆนี่แหละก็มันเสร็จเลงนนะให้มันออกมานอกไปแหละกระเบื้อนะงนี่เต็งมาตรงนี้ไปจู้กันเป็นลาก็ได้ษด้วย ก็ทับควายมากเก่าด้านีนก็เต่งคืเก่าเจ็ดขัดกันเก้ามีสอดข้ามานี้เอหมดแล้วเ็ดางงานบ่อย่างเราก็ลองไปผ่าิึงเลยหม เดี๋ยวมาเบิงนํากันอีกเด้อจะเกียเกข้าวสารงามครับงามรู้เส้นเห็ดผักคน้าใบงันใบขหรือผลหาแก้วบางคนก็เอิ เงินสำเร็จแล้วเขาจะมาพับซองขันหาหรือว่าบางคันหาเลยเด้อขนาดสาคืบเขาจะพับเจมันก่อนไปมักน้อยมังงกใหญ่เขาจะพับเต้าเลย จับเต็งควายกันคือเก่าแล้วก็โค้งไปทางด้านหลังเลยเด้อสำหรับเดบบอนนั้นโซงอันในตัวตัวนี้เฮางก็จะใส่ใส่ดอกไม้ใส่เทียนที้เห็ดบางบางคันหาไว้สำหรับแห่นะสำหรับส่วนมันน,นับไปทางด้านหลังเลย สอดเก้าบนปองปองลังมันล้วนสํเร็จเนาะบางคันหาแต่าจะมา าดอกไม้เอาถูกเทียนใส่เนาะดอกไม้เาจะเหตุเป็นคู่สำหรับบางนะสันเทิงนะใส่ดอกไม้สันลมเนีใส่เทียนเด้อพอดี1 0คู่เด้อดีเป็น10บสิบดอก ใส่เทียนกะหาคู่เลยเด้อจสำเร็จไปอีกคันนึงาะตอนนี้เราก็เกมไปแห่คือกันเด้อใส่ จเจอสำเร็จแล้วเราฝกเงินสำเร็จแล้วกันจะมีเกียมข่าวสารเนาะข่าสารนี่ดอกไม้ดอกไม้ข่าสารเราจะโฮมกันจะมีบางคันหาบางคนก็จะเห็ดคันหมักเบงนำเลยเด้อแต่ว่าบางคนนะน,นะไปแห ก็มีข้าวสารใส่โอเลยเงินที่เราจะผับเนาะพายมีขา้ขาวนมข้าวต้มก็ใส่ได้เนอะขา้าวนมอม,มนะใส่ขันหา,าเตรียวเตรียมอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ้ใดสิไปทำบุญ สำเร็จแล้วกันเฮ็ดเตรียมเขื่องสิบแหร่บุญกระถินหรือว่าบุญพระเวทเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอขอบใจบ๊ายบาย